อ๋อเบิ่งพี่น้องปลา ปลาปลามันขึ้นมาน้ำคลองพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย เนี่ยมันขึ้นมาน้ำคลองเนี่ย โอ้มันคลองยาวพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งมีแต่ปลา เบิ่งเบิ่งมันลังขึ้นมา เบิ่งด้านนี้พี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งปลานิ่นพุ่นน่ะเป็นหมู่เลย พุ่นน่ะโอ้ย เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกบักหนักเลย ปลามันเลยขึ้นมาตะบัว โอ้ยแหวานตรงนี้เนาะ แต่ว่าวานบ่ได้ดอกว่าพี่น้องมันอยู่ใน เขตแถวโรงงานเพิ่น พุ่นน่ะมันขึ้นมาตะพุ่นน่ะบุ้ยพุ่นน่ะ มันขึ้นมาตะบอนี่บออยู่ข้างล่างนี่ ถือน้ำฝนเราขึ้นมาเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้งามงามงามพี่น้องนี่ตัวใหญ่ โอ้ดอกไม้ก็งามเลยแดงจึงครึ่งเลยเสานี่ พุ่นละพี่น้องมันขึ้นมาแต่พุ่นละ